เห็นเต็มอ่ะ หมอกมันจะใส่ด้วย คือใกล้เกิน
ขอบคุณครับได้แล้วได้แล้วขอบคุณครับคุณนิว เอาตุยเท่าไหร่แล้วเนี่ย
นิวนอนน้อยภัยธรรมชาติดาวตก
Emotional damage.
ขอบคุณครับคุณนิว Emotional Damage มาเอเลี่ยน
ผู้เข้าประกวด
คุณนิวก็กำลังหาอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ผู้เข้าประกวดอันแนะนำตัวไปก่อน
มิสเตอร์มอนตี้พิชัย ไอผมก็รับหมดแล้วพอลอยตัวแล้ว เดี๋ยวผมตืบเอเลี่ยนแป๊บ
มณตราพยากรณ์ห้วยขวางชิงช้างานวัด
เจ้าของเอเลี่ยนเขามาแล้วคุณนิว เอ้ยมาเพิ่มอีกแล้
มณตราพยากรณ์ห้วยขวางเอเลี่ยนมาแล้ว
ว ดีนะคุณนิวช่วยผมไว้เยอะเลยขอบคุณมากคุณนิว
เดี๋ยวมีวิธีหนี
ทันทันอย่างน้อยก็ทัน
นิวนอนน้อยทำบาปไว้เยอะนะเรา
ไม่ทันคุณนิว มันดีเลยโอ้ย
นิวนอนน้อยทำบาปไว้เยอะนะเรา
ขอบคุณครับ เย้ รอดแล้ว
Test user ชิงช้างานวัด
อย่าสวดเด้อสูอย่าสวดเด้อมันเจ็บ
มณตราพยากรณ์ห้วยขวางไปหายมบาลลบด้วย1วิน
คุณแม่มนตา เล่นแล้วแบบ อ้วกอ่ะ
อย่าสวดเด้อสูอย่าสวดเด้อ
มณตราพยากรณ์ห้วยขวาง
โอ้
มัน
ไปหา
ยคุณแม่มน
เจ็บ
ยมบาลลบด้วย1วิน
ตา คุณแม่มนตาโมโหอะไรโกรธอะไรพวกเราเนี่ย
อย่าสวดเด้อสูอย่าสวดเด้อมันเจ็บ
มณตราพยากรณ์ห้วยขวางไปหายมบาลลบด้วย1วิน
นัดมา
อย่าสวดเด้อสูอย่าสวดเด้อมันเจ็บ
มณตราพยากรณ์ห้วยขวางไปหายมบาลลบด้วย1วินเดี๋ยวช่วย
โอ้ ย -5 30
ชิงช้างานวัด
มันมีให้ดู
มณตราพยากรณ์ห้วยขวางได้ทำให้แผ่นดินไหว
โอ้ ย เรากลัวเขางอนเราอดีตเราไม่รู้ว่าเราทำอะไรให้เขา
นิวนอนน้อยทำบาปไว้เยอะนะเราช่วยบวก 30
ไม่เห็นไหม ฮะ
ครับครับคุณนิว
ฮะ
ก็มีส่วนนะเธอ
นอนปิดไฟนอนแล้วแล้วก็กด เห็นของขวัญอย่างเดียว
นิวนอนน้อยอากาศข้างบนเป็นอย่างไรบ้าง
โอ้ย ขอบคุณครับคุณนิวบวก30วินขอบคุณครับโอ้ยเดี๋ยวเครื่องบินจะระเบิดเดี๋ยว อุ้ย โอ้ย ขอบคุณครับคุณนิวเดี๋ยว แป๊บแป๊บคีวินก่อน ขอบคุณนะครับคุณนิว
มันไม่มีเพลงอะ
190 ลบ 30เหลือเท่าไหร่เธอ
190 130 160ไง
160เหรอไม่เก่งเลขขอบคุณครับคุณนิวโอ้โห
เราก็ไม่เก่งเราก็มาเก่งมีคนไม่เก่งอย่างเงี้ย
โอ้ย
นิวนอนน้อยได้ซื้อรถมาให้
โหคุณนิวพอแล้วนะ ขอบคุณครับ
มีลิฟต์ด้วยเหรอ
อุ้ยขอบคุณลิฟต์ครับ อุ้ยขอบคุณน่ารัก